มาพบกันกับ Sheep IDEA นะครับ คอมพิวเตอร์แบบ Deep Deep กับ Sheep IDEA วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการย้าย Channel YouTube นะครับ การย้าย Channel YouTube เนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัว Channel YouTube เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือเป็น Channel ที่เป็นแบบ อ่า Channel แบบบุคคลนะครับ กับ Channel ที่เป็นแบบ Channel Brand นะครับ ถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นข้อที่ผมว่ามีความสำคัญมากก็คือการเพิ่มบุคคลเข้าร่วมจัดการ คำถามคือจะเพิ่มทำไมนะครับ จะเพิ่มทำไม พวกเราลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าช่องของเราในอนาคตเนี่ยมีคนเข้ามาดูเยอะๆนะครับ แล้วเราต้องการทำให้วิดีโอของเราเยอะๆเนี่ยนะครับ ต่อไปเราอาจจะบอกว่าเราจะให้จ้างบริษัทหรือใครสักคนหนึ่งนะครับ มาช่วยในการตัดต่อวิดีโอให้เรานะครับ เราสร้างคอนเทนต์นะครับ record แล้วก็โยนไปให้เขาคุยคอนเซ็ปต์กันนะครับ แล้วปล่อยให้เขาทำงานนะครับ ก็คือตัดต่อวิดีโอให้เรา ถ้าเป็นแบบแรกนะครับ เป็นแบบบุคคล เราต้องการให้เขาอัพวิดีโอให้เราด้วย เราก็จำเป็นจะต้องบอก Account ของเราให้กับบริษัทนะครับนะซึ่งไม่ดีแน่นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่ๆนะครับ เพราะถ้าเขาได้ Account เราไป เขาจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า เราไม่รู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นว่าเราจำเป็นจะต้องเพิ่มบุคคลเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเข้ามาช่วยจัดการนะครับ ตัวช่องของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆตัวผมเองเนี่ยนะครับ ผมไปใช้ Channel ที่ชื่อว่า Sheep IDEA นะครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก่อนนะครับ ก็คือเป็น Channel บุคคลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปเจอไปพบว่า Channel ที่เป็นแบบแบรนด์เนี่ยนะครับ จะมีการบริหารจัดการได้ง่ายกว่าดีกว่านะครับ <coughs> ผมก็เลย <coughs> ทำเรื่องย้ายไปนะครับ ผมย้ายมาชื่อนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย <coughs> จะให้ผมย้ายอีกก็คงไม่สนุกแน่นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีช่องที่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อีกสองช่องนะครับ ก็คือผมจะย้ายช่องนี้แล้วกันนะครับ ช่องนี้ <coughs> ผมไม่ได้ทำละนะครับ เพราะว่า มีปัญหาหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ วิธีการทำงานก็ ก็ไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่นะครับดูวิธีการทำงานอะไรต่างๆมันมันไม่ใช่เรานะครับ ก็หยุดไปนานมากแล้วนะครับทีนี้ผมจะลองย้ายช่องนี้ให้พวกเราดูนะครับก่อนอื่นเลยผมจะ กลับไปให้ดูก่อนว่าบัญชีที่เป็นบัญชีธรรมดา นะมันแตกต่างอย่างไรกับบัญชีตัวนี้นะครับ <coughs> ผมขอยืม Account ของ ของลูกชายผมมาให้ดูนะครับลลูกชายผมก็ทำ Channel เหมือนกันนะครับเราจะสังเกตว่า ตรงการตั้งค่านะครับเราไปที่ตัวเมนูนะครับก็คือตรงชื่อของเรานี้นะครับทางมุมขวาบนเนี่ยนะครับแล้วมาที่ตั้งค่า นะครับเมื่อไปตั้งค่า <coughs> มาที่ตัวการตั้งค่าบัญชีนะครับเราจะพบว่าเราสามารถตั้งค่านู่นนี่นั่นได้เยอะเลยนะครับตัวหนึ่งที่มีความแตกต่างกันก็กันเลยก็คือตรงนี้นะครับช่องนี้นะครับช่อง YouTube ของคุณช่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าถ้าเป็นบัญชีแบรนด์มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมไปที่บัญชีแบรนด์ของผมนะครับแล้วไปที่เดียวกันเลยนะครับตั้งค่า บัญชีมันจะเพิ่มตัวนี้เข้ามาครับ นะมันจะเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ ผู้จัดการช่อง นะ ก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มคนอื่นเข้ามาจัดการช่องของเราได้ด้วย นะครับ นะซึ่งจะมีรายละเอียด นะปลีกย่อยในการทำงานเนี่ยนะครับที่สะดวกมากขึ้นนะครับเราหลักๆเลยแหละก็คือเราไม่ต้องเอาบัญชีของเราไปให้คนอื่นใช้นะครับเราสามารถแอดเขาเข้ามานะครับให้จัดการบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับจัดการ Channel ตัวนี้ได้เลยนะครับ มีเงื่อนไขอยู่ครับมีเงื่อนไขอยู่ว่า บัญชีที่เป็นบัญชี ของโรงเรียนนะครับบัญชีที่เป็นของหน่วยงานทั้งหลาย ไม่สามารถที่จะมาเป็นผู้จัดการช่องได้นะครับยกตัวอย่างเช่นของผมเนี่ยผมมีบัญชีอยู่สองบัญชีนะครับก็คือบัญชีตัวเองธนายุทธ at gmail dot com ก็คืออันนี้นะครับกับอีกบัญชีหนึ่งเป็นธนายุทธ at strn dot ac dot th ก็คือเป็นของโรงเรียนนะครับ ผมอยากจะเอาวิดีโอไอ ข้อมูลที่อยู่ในบัญชีของโรงเรียนเนี่ยเข้ามาใน Channel ของผมที่เป็น Gmail เนี่ย มันทำไม่ได้ นะครับเพราะว่าผมลองแอดเข้าไปแล้วเนี่ยแอดได้นะไม่ใช่ไม่ได้แต่เขาจะกดรับไม่ได้ นะครับเขาจะกดเพื่อที่จะเข้ามาจัดการไม่ได้เลยนะครับผมลองหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าวิธีการทำย้ายช่องทำอย่างไรนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับมาที่ตัว อ่าโลโก้ของเรามาที่ชื่อของเราตัวนี้นะครับแล้วมาที่ตั้งค่า นะครับมาที่ตั้งค่า เราจะย้ายช่องไปที่ไหนเราจำเป็นที่จะต้องสร้างช่องขึ้นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมกดไปที่เพิ่มหรือการจัดการช่อง นะครับผมขออนุญาตสร้างช่องใหม่ขึ้นมาเลยนะครับสร้างช่องใหม่ขึ้นมาเลยแล้วกัน ช่องที่จะใช้จะชื่อช่องว่าอะไรนะครับสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับเป็น อ่าสมมุติผมตั้งเป็นอย่างนี้นะครับดูดักดานแล้วจะไม่ดักดานแทนช่องเดิมนะครับผมกดสร้าง นะครับตอนนี้ผมเป็นช่องใหม่เรียบร้อยละนะครับผมเป็นช่องใหม่เรียบร้อยแล้วผมยังไม่ทำจัดการอะไรก่อนนะครับเพื่อจะให้เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นผมกดสลับบัญชีมาที่บัญชีเดิมนะครับไปที่บัญชีแล้วก็มาที่ตัวดักดานเดิมนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะ นะครับจากนั้นกดไปที่ที่เดิมนะครับแล้วมาที่ตั้งค่า นะครับมาที่ตั้งค่า นะ เราจะ ตอนนี้เรามีช่องที่เราจะไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาตรงนี้นะครับมาที่ตั้งค่าชั้นสูง นะครับพอมาที่ตั้งค่าชั้นสูงปุ๊บเรามาที่ตรงนี้เลยครับย้ายช่องนะครับตรงนี้นะครับย้ายช่อง กดย้ายช่องไปยังบัญชี Gmail หรือบัญชีแบรนด์อื่นอ่ะกดเลยครับ เมื่อกดย้ายช่องมาเรียบร้อยนะครับเขาจำเป็นจะต้องให้เราใส่ ตัว password นะครับ นะครับจากนั้นกด next นะครับ อ่าของผมเนี่ยเนื่องจากว่าผมทำการยืนยันบัญชีนะครับ อ่า สองครั้งนะครับ นะเขาก็ จะมีความรัดกุมขึ้นมาอีกนะครับ นะตัวนี้ผมจะต้องกดโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าตอนนี้เป็นตัวเราเองนะครับถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้นะครับแนะนำเลยนะครับว่าให้ใช้ นะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจนะครับผมจะทำวิธีการสอนให้ได้ด้วยนะครับอ่าตอนนี้ เขาบอกเลยว่าช่องปัจจุบันของคุณคือช่องนี้นะนะช่องนี้นะครับมีผู้ติดตามห้าคนวิดีโอหกรายการไม่มี playlist นะครับแล้วก็ไอคอนแล้วก็ชื่อนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับก็คือเป็นชื่อตรงนี้นะครับเขาจะย้ายมาที่ไหนให้เราเลือกนะครับย้ายไปที่ไหน เราเลือกตัวนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ขอความกรุณานะครับอย่าย้ายผิดเด็ดขาด นะครับย้ำนะครับอย่าเลือกผิดเด็ดขาดเพราะถ้าเลือกผิด ปัญหาเกิดนะครับเตรียมตัวเตรียมตัวหาแกะกันได้เลยนะครับ อ่า เขาบอกว่า ช่องเนี่ยนี่ชื่อช่องเนาะ เชื่อมต่อกับ YouTube อื่นแล้วนะครับ ถ้าคุณย้ายช่องบัญชีแบรนด์ ของดูเด็ดเนี่ยระบบจะลบช่องที่ปัจจุบันนั่นหมายความว่าถ้าเราย้ายช่องใหม่ช่องเดิมถูกลบเลย ช่องเดิมจะถูกลบทันทีนะครับ ยืนยันกดลบช่องก่อนครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะสรุปมาให้ว่า ช่องจะเป็นแบบนี้นะ นะชื่อช่องนี้นะครับช่องเดิมนะครับดักดานที่เป็นภาษาอังกฤษจะย้ายมาเป็นช่องใหม่นะดูดักดานจะไม่ดักดานนะครับ จากนั้นเรากดย้ายช่อง นะครับ เขาจะถามความยืนยันหลายขั้นตอนมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ รายละเอียดเยอะนะครับอันตรายค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็จะบอกว่าสิ่งเพื่อให้แน่ใจนะครับว่าอัปเดตช่องแบบนี้ถูกไหมนะครับ นะสิ่งที่จะย้ายนะครับก็คือชื่อช่องและไอคอนของคุณจะได้รับการอัปเดต นะครับช่องตัวนี้นะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตัวตัวตัวลิงก์เดิมของเราจะไม่เปลี่ยนแปลงกดย้ายช่องนะครับ นะครับใช้เวลาสักครู่นะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งยิ่งถ้าเมื่อเกิดมีข้อมูลเยอะก็อาจจะอาจจะนานขึ้นไปหน่อยนะครับเนี่ยฮะเขาบอกว่าใช้บัญชี อัปเดตบัญชีเนี่ยนะครับจะใช้เวลาถึงสิบนาทีนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับดูจากข้อมูลหลายๆที่นะครับพบว่า YouTube เคยแจ้งเตือนมาเมื่อกี้มันไม่ได้แจ้งเนาะแต่ว่า YouTube เคยแจ้งเตือนมาว่า ข้อความบางอย่างนะครับข้อความการแชทการคุยกันจะไม่ตามมาด้วยนะครับจะไม่ตามมาด้วยแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคยย้ายมาแล้วก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามาหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับแต่เขาเตือนไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก่อนที่จะย้ายก็ต้องยอมรับเรื่องนี้ก่อนด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดตกลงนะครับตอนนี้ YouTube ย้ายช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สังเกตนะครับว่าเขาย้ายตัว Account ของเรามาที่ มาที่เป็น Account หลักแล้วนะครับเป็น Gmail แล้วนะครับ แล้วผมกดสลับบัญชีครับ จะสังเกตว่าช่องดักดานที่เป็นที่เป็นภาษาอังกฤษจะไม่มีแล้วนะครับจะไม่มีแล้วจะย้ายมาเป็นช่องใหม่ทันทีเลยนะครับ นะจะย้ายมาเป็นช่องนี้ อ่านิดนึงนะครับถ้าสมมุติเกิดคุณย้าย Account นะย้ายที่เป็น Account นะครับไม่มีไม่ไม่ไม่ได้เป็น Channel Brand นะครับย้ายเป็น Account เขาตอนที่ตอนที่ลบเสร็จนะคุณกดตกลงปุ๊บเขาจะถามว่า จะไปที่ช่องไหนก่อน นะครับไปที่ช่องไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกนะครับว่าเราจะไปที่ช่องไหนเพราะว่า Channel ที่เป็น Channel เราเดิมเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับมันหายไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราจะลองเลือกว่าเราจะไปที่ Channel ไหนอย่างไร โอเคนะครับ เท่านี้นะครับเท่านี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับ ผู้จัดการบัญชี ได้นะครับนะลองดูเลยนะครับลองกดเพิ่มนะครับ นะไปการจัดการสิทธิ์ นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง นะครับตรงผมผมใช้ การยืนยันตัวตนนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เอาใหม่นะครับกดการจัดการสิทธิ์ นะครับเราสามารถกดเพิ่มแบบนี้ได้เห็นไหมครับ เชิญผู้ใช้นะครับเชิญผู้ใช้ สมมุติผมจะ ให้อีกคนหนึ่งมานะครับ อ่ะไปที่ อ่าเพิ่ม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 ชื่อพี่แล้วกันเนาะแบบนี้นะครับจากนั้นนะเสร็จแล้วเรียบร้อยเรากดเชิญได้เลยนะครับเรากดเชิญได้เลย นะครับอ่าเลือกบทบาทก่อนนะครับเป็นผู้จัดการเนาะและกดเชิญ นะครับในที่นี้ผมขอไม่อนุญาตอ่าขออนุญาตไม่กดนะครับเพราะว่าเพราะว่าช่องนี้ผมไม่ได้ใช้ละนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้คุยกับพี่ผมก่อนเดี๋ยวพี่ผมตกใจแย่นะครับอ่ะโอเคเท่านี้นะครับการเชิญก็เสร็จสิ้นนะครับปลายทางได้รับอีเมลกดยืนยันว่ารับการเชิญเขาก็สามารถที่จะอัปโหลดสามารถที่จะจัดการช่องได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าสิทธิ์ที่เรา อนุญาตให้เขา จัดการนะครับว่าเขาจะจัดการได้มากน้อยขนาดไหน โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ใน ประเด็นหน้านะครับกับ Sheep IDEA นะครับ สาระดีๆ ที่คุณติดตามได้ตลอดครับสวัสดีครับ